เห็นครีมข่อยบ่
พุ่นดิ
ครีม
อีกแล้ว จักกูเฮ็ดหยัง นั่งอยู่ซื่อแล้วมันดีแล้ว นั่งอยู่ซื่อนะ
ลมมาแล้วเฒ่า
โอ้ ลมมาแล้วแฮงหนัก มาก็มาทางผู้นอนเว้ย
ทาครีมจักบาทก่อน
โอ้
เอ้า เรื่องลืมอีกแล้ว
นั่งลงไปเตือนหัวหน้า โอ้
โอ้ย หาของอยู่ อย่าฟ้าวเลยเฒ่าเออ หาบ่เห็นเนาะ
ฟ้าก็ไล่แล้ว
โอ้
ดาวเต็มฟ้าแล้ว
เป็นหยัง
โอ้
โอ้ รถไกลแก่ขี้ยางไกลอีหลีเฒ่า
<laughs>
รถแก่ขี้ยางไกลแล้ว โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันก็ลูกอยู่แถวนี้
เอาก็ยังมาเอาเครื่องสำอางเนาะ มันเป็นหยัง
โอ้
โอ้ ลมมาแล้วบาด เย็นแท้ โอ้ อากาศแม่
โอ้
จะมาฮ้อนมาเอาอีหลีเด้ มันก็บ่ลมเนาะ ถ้าลมนี่สิดีอยู่ข่อยว่า
โอ้ เอาละ
ฮะ
เอาละ
อีหยัง บ่เย็นบ่ เย็นนำข่อยบ่
บ่
เป็นหยัง
แสบดัง
แสบหูดัง ว่าจั่งซั่น ถ้าอย่ามองบ่ ถ้าอย่ามองบ่ เย็นดีบ่ เย็นดี
เย็นจนแสบดัง
แสบหูดัง
เออ
เย็นแล้วพี่ รุ่นใหม่นี่ คักรุ่นใหม่นี่ เห็นบ่
โอ้ สิเป็นลมเหรอ
มันบ่เย็นซ้ำบ่
โอ้